มาดูพุทสตาร์ทตรงรุ่นนะครับพุทสตาร์ทตรงรุ่นของเรานะครับ จะไม่เหมือนของกับของที่อื่นนะครับผม กล่องก็จะเป็นกล่องตรงรุ่นนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ ของเราเป็นปลั๊กตรงรุ่นระบบ แคนบัส นะครับผมก็คือมีเสียบปลั๊กแค่หนึ่งปลั๊กแค่นี้นะครับ ตรงคอหนึ่งปลั๊ก แล้วก็ แคนบัส เข้า โอ บี ดี นะครับ แค่นี้นะครับผม ไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟรถเลยแม้แต่เส้นเดียวนะครับ สตาร์ทผ่านรีโมทรุ่นนี้สตาร์ทได้ปิดปิดประตูหรือไม่ปิดประตูก็สตาร์ทได้นะครับ นี่ สวัสดีครับร้าน A-SOUND SHOP นะครับผมวันนี้เราก็จะมาส่งงานครับผม เป็น Toyota Altis นะครับผมตัวนี้ครับตัวสองนะครับผมมาติดตั้งระบบพุทสตาร์ทนะครับผมปลั๊กตรงรุ่นระบบ แคนบัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลยนะครับผมอันเก่าลูกค้าเคยติดตั้งมาแล้วนะครับนี่ครับถอดทิ้งครับตัวกล่องพวก สองพัน กว่าบาท สองพันห้าร้อย ครับตัวนี้ก็ลูกค้าว่ามีปัญหาครับ ดูรอยตัดต่อสายมาค่อนข้างเยอะมากครับ ก็มาเปลี่ยนใหม่เป็นตัวตรงรุ่นนะครับเดี๋ยวดูการติดตั้งท้ายคลิปนะครับผม ระบบ แคนบัส ครับเสียบปลั๊กแค่สองปลั๊กนะครับผมมาดูการใช้งานครับ อ่า นี่เป็นกุญแจเดิมลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่เหยียบเบรกครับ เรากดหนึ่งทีครับ ก็จะเป็นไฟ อ่า เอ ที ซี ก็คือวิทยุติดนะครับผม อ่า กดอีกหนึ่งทีเราไม่เหยียบเบรกนะครับ ก็จะเป็นไฟ on นะครับ ไฟหน้าปัดติดนะครับผม ถ้าเราไม่สตาร์ทเรากดหนึ่งทีก็จะดับครับ ระบบจะเหมือนกับของตัวท็อปเลยนะผม ถ้าจะสตาร์ทนะผม ให้เราเหยียบเบรกนะครับ กดหนึ่งที นี่นะครับ เหยียบเบรกกดหนึ่งทีนะครับผม อ่า ดับเครื่องก็เช่นกันนะครับผม อ่า เหยียบเบรก กดหนึ่งทีดับนะครับผม หรือถ้าเราจะไม่เหยียบเบรกครับ ให้เรากดแช่ไปเลยนะครับ ไม่เหยียบเบรกนะครับ นี่นะครับ ไม่เหยียบเบรกนะครับ ตัวนี้ทำได้หลายแบบนะครับ เป็นกล่องตัวตัวท็อปของเรานะครับ ดับเครื่องก็เช่นกันนะครับผม อ่า ไม่เหยียบเบรกนะครับ กดดับ นี่ไม่เหยียบเบรกนะครับ อ่า แล้วก็มาดูฟังก์ชันการใช้งานผ่านรีโมทกันบ้างครับ รีโมทเราจะให้เป็นรีโมท keyless แบบนี้สองตัวนะครับผม มีระบบ พี เค อี นะครับผม ตัวนี้ อ่า อ่า นี่ปิดประตูนะครับ กดล็อกรถนะครับ เห็นไหมครับ กดล็อกรถ กดล็อกนะครับ อ่า ล็อกรถ ฟังก์ชันการขโมยของเดิมก็ยังทำงานปกตินะครับ นี่นะครับ แล้วก็สตาร์ทผ่านรีโมท รุ่นนี้สตาร์ทได้ ปิดปิดประตูหรือไม่ปิดประตูก็สตาร์ทได้นะครับ นี่ อันนี้คือสตาร์ทผ่านรีโมทนะครับ ก็ ปลดล็อกคลายล็อกนะครับ อ่าดับเครื่องนะครับผ่านรีโมท อ่าต่อมามาดูระบบ พี เค อี นะครับผม เน็ก เน็กลองประตูให้หน่อยครับ นี่เดินออกห่างนะครับดูสัญญาณไฟเลี้ยวนะครับ อ่า รถล็อกยังครับ รถล็อกแล้วนะครับผมถ้าเราเดินเข้าใกล้นะครับ ดูสัญญาณไฟเลี้ยวอ่ะ รถปลดล็อกนะครับผมอ่าแล้วก็สตาร์ทผ่านรีโมทได้นะครับ ปลดล็อกรถปลดล็อกนะครับ ได้หมดนะครับรุ่นนี้ ไฟเลี้ยวขึ้นทุกจุดนะครับเพราะว่าเป็นระบบแคนบัสนะครับผมตัวนี้ ไม่ได้ตัดต่อสายไฟรถนะครับ อ่าเรียบร้อยครับส่งงานครับ อืมนะครับกับ Toyota Altis นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งครับผมว่าเป็นยังไงครับบอกเลยว่า มันไม่ตัดต่อสายไฟครับแนะนำให้ติดตั้งรุ่นนี้นะครับผมใครที่คิดจะติดตั้งพุทสตาร์ทครับ แนะนำให้ดูก่อนครับว่าสินค้าเป็นแบบไหนครับ ตรงรุ่นหรือเปล่าครับของเราจะเป็นกล่องตรงรุ่น Toyota นะครับผมเขียนมาสำหรับ Toyota โดยเฉพาะ อ่าก็คือรุ่นใครรุ่นมันเลยนะครับผม อ่า อันนี้เปิดประตู อ่า นี่เราสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับเปิดประตูแล้วนะครับ ก็ยังสามารถดับผ่านรีโมทได้นะครับถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นอื่นทำไม่ได้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ สวัสดีครับร้าน A Sound Shop นะครับผมวันนี้เราจะมาให้ดูระบบพุทสตาร์ทนะครับผมของร้าน A Sound Shop นะครับผมก็คันนี้ติดตั้งลงใน Toyota Altis ปี รุ่นสองครับปีศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ถึงปีสิบสามนะครับผม คันนี้ลูกค้าเคยติดตั้งมาแล้วนะครับอันนี้เป็นกล่องเก่าลูกค้านะครับผมดูว่ารอยตัดต่อมาเยอะมากครับรอยตัดต่อรถมานะครับ ตัดต่อสายไฟรถมาก็ ค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ลูกค้าว่าสตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างครับผมวันนี้ก็มาเปลี่ยนใหม่ครับเป็นของตรงรุ่นของเรานะครับ มาดูพุทสตาร์ทตรงรุ่นนะครับพุทสตาร์ทตรงรุ่นของเรานะครับจะไม่เหมือนของกับของที่อื่นนะครับผมอ่า นี่ครับกล่องเรา นี่เป็นของกล่องเรานะครับตรงรุ่นนะครับโตโยต้านะครับ กล่องก็จะเป็นกล่องตรงรุ่นนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ จะเขียนว่า พวกเอ่อทุกคนโตโยต้าโคโรล่าเลยนะครับผมตัวนี้นะครับของเราเป็นปลั๊กตรงรุ่นระบบแคนบัสนะครับผมก็คือมีเสียบปลั๊กแค่หนึ่งปลั๊กแค่นี้นะครับตรงคอหนึ่งปลั๊ก แล้วก็แคนบัสเข้า โอ บี ดี นะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็ลงกาวนะครับ ดูนะครับออกจากกล่องปั๊บก็มาเข้า โอ บี ดี เลยนะครับแค่นี้นะครับผมไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟรถเลยแม้แต่เส้นเดียวนะครับก็ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างระบบประตูระบบ เอ่อไฟเลี้ยวอะไรต่างๆเข้ารถหมดนะครับผม อ่าเดี๋ยวลองให้ดูครับตัวปุ่มสตาร์ทเราก็สามารถสตาร์ทได้หลายแบบนะครับอ่าหนึ่งก็คือเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทก็ได้นะครับ นี่เหยียบเบรก กดหนึ่งที อันนี้ครับอันนี้คือเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทนะครับ ดับก็เหยียบเบรกดับ นี่ดับนะครับหรือถ้าจะไม่เหยียบเบรกสตาร์ทก็คือกดแช่ไปได้เลยครับ นี่นะครับกดแช่ ดับแบบไม่เหยียบเบรกก็ได้นะครับก็คือกด นี่ครับหรือจะสตาร์ทผ่านรีโมทที่เราแถมให้สองตัวตัวนี้เป็นระบบเอ่อรีโมทระบบ keyless นะผมสามารถเดินเข้าใกล้เอาห่างได้นะครับผมก็คือเดินเอาห่างรถล็อกเองแล้วเดินเข้าใกล้รถรถเอ่อปลดล็อกนะครับผม อ่า สตาร์ทผ่านรีโมท นี่นะครับ รุ่นนี้ประตูเปิดอยู่ก็สามารถสตาร์ทได้นะครับผม อ่าดับเครื่องผ่านรีโมทนะครับ นี่ โอเคครับผม ก็สนใจก็ทักมาสอบถามครับผมร้าน A-SOUND SHOP โคราชนะครับผมสวัสดีครับ
Stallion, ain't in no stable, no, you stay on the run. Ain't on the side, you're number one. Yeah, every time I come around, you get it done.